สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมกับรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง ฮะแล้วก็คู่ชิงชนะเลิศนี่ถือว่าสมศักดิ์ศรีอย่างมากครับอาร์เจนตินาเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้เวลา สี่ทุ่มตรงนะครับหลังจากที่นัดชิงอันดับสามเมื่อวานฮะเราได้ผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือทีมชาติโครเอเชียนั่นเองนะครับเฉือนเอาชนะโมร็อกโกไปสองประตูต่อหนึ่งนี่ถ้าเกิดรอบรองโครเอเชียชนะอาร์เจนตินาเข้าชิงกับฝรั่งเศสขึ้นมานี่กลายเป็นคู่ชิงคู่เดียวกับเมื่อสี่ปีที่แล้วเลยนะครับเนี่ยแต่รอบนี้ครับเป็นอาร์เจนตินาขึ้นมาท้าดวลกับฝรั่งเศสแทนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ใครจะอยู่หมูหรือจ่าโดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดสองช่องเลยนะครับทางช่อง True for You และช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งหากวันนี้ครับชัยชนะตกเป็นของทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อไหร่พวกเขาจะเป็นทีมที่สองในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกทันทีครับที่แพ้ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วสามารถกลับมาคว้าแชมป์โลกได้นะครับต่อจากทีมแรกที่ทำได้นั่นคือทีมชาติสเปนเมื่อปี สองพันสิบ นะครับครั้งนั้นสเปนเนี่ยนัดเปิดสนามแพ้ต่อสวิตเซอร์แลนด์ไปนะฮะผมแล้วก็สามารถคว้าแชมป์โลกไปได้ในที่สุดนะครับต้องดูว่าวันนี้อาร์เจนตินาเนี่ยจะทำสถิติแบบสเปนที่ทำไว้เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วได้หรือเปล่าและตัวผู้เล่นของอาร์เจนตินาวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะครับไม่มีเป็นแค่ปาปูโกเมสกองกลางจากเซบีย่าเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามได้หมดในขณะที่ทีมชาติฝรั่งเศสครับผมบอกเลยว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยในการจัดทัพนะครับเพราะว่ารายงานข่าววงในล่าสุดแจ้งว่ามีปัญหาผู้เล่นเนี่ยที่เป็นไข้และอาจจะลงไม่ได้คือเขาแจ้งแค่ว่าเป็นไข้นะครับไม่ได้ฟันธงว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่แต่ในความเข้าใจเราก็ตามนั้นนะฮะนอกจากนี้ตัวผู้เล่นที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์เลยอย่างเบนเซม่ากับลูคัสเฮอร์นันเดสอันนี้รู้กันว่าลงไม่ได้อยู่แล้วล่าสุดยังต้องเช็คทางด้านของติโอเฮอร์นันเดสด้วยนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่ารวมไปถึงออเรนชูอาเมนี่ที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่สะโพกด้วยนะฮะโดยวันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทางทีมชาติฝรั่งเศสนะครับกุนซือดิดิเย่เดชองจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นฮูโกยอริสเซนฮาฟคู่ครับจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับราเฟลวารานแบ็คขวาเป็นจูเลสกุนเด้แบ็คซ้ายเป็นติโอเฮอร์นันเดสนะครับถ้าเกิดเช็คฟิตผ่านนะฮะแผงกลางคู่จะเป็นออเรนชูอาเมนี่กับอาเดรียนราบิออตส่วนแผงกลางรุกสามตัวครับขวาเป็นอุสมันเดมเบเล่ฝั่งซ้ายเป็นเอ็มบัปเป้ตรงกลางเป็นกริสมันนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นโอลิวิเยชีรูเช่นเดิมนะฮะขณะที่ทีมชาติอาร์เจนตินาของกุนซือเลโอเนลสคาโลนีวันนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลิโนมาติเนสเซนฮาฟคู่ครับเป็นคริสเตียนโรเมโรกับนิโคลัสโอตาเมนดี้แบ็คขวาเป็นนาฮูเอลโมลิน่าแบ็คซ้ายเป็นมาโกสอาคุนยา แผงกลาง สี่ ตัวนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นโรดิโกเดอปอล ฝั่งซ้ายเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ตรงกลางเป็นเลอันโดปาเรเดสจับคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดส ส่วนคู่หน้าวันนี้ครับจะจัดให้เป็นเมสซี่ยืนหน้าต่ำนะฮะและยูเลนอาวาเรสยืนเป็นหน้าเป้า ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่า line up ตรงนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งฝรั่งเศสผมพูดเลยฮะว่าต้องรอเช็คถึงวินาทีสุดท้าย ดีไม่ดี line up ออกมาปุ๊บเนี่ยลงจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำไป อันนี้ต้องรอเช็คจริงๆสำคัญมากนะครับ ยังไงใจเย็นๆกันสักนิดนึง โดยครั้งนี้เป็นการกลับมาเล่นนัดชิงชนะเลิศอีกครั้งในรอบ แปด ปีของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งครั้งนั้นพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ต่อเยอรมันไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่วนฟุตบอลโลกหนล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินาพ่ายต่อฝรั่งเศสนะครับ สามประตูต่อสี่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ครั้งนี้มีโอกาสได้แก้มืออีกครั้งหนึ่งฮะ โดยผู้เล่นฝรั่งเศสที่ชนะอาร์เจนตินาเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในสนามวันนี้เนี่ยถึงประมาณ หกเจ็ด คนเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทีมแทบจะทั้งหมดนะครับ เหลือเป็นแค่ดิมาเรีย เมสซี่ และโอตาเมนดี้เพียงแค่เท่านั้นเอง นอกนั้นเปลี่ยนหมดเลยครับ ซึ่งขุมกำลังหน้าใหม่ของอาร์เจนตินาเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่ไหวนะฮะ เปิดมาแพ้ซาอุในรอบแรกอย่างที่หลายคนทราบๆกันไปครับ แต่หลังจากนั้นเหมือนเขาค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งผมมองว่าอยู่ในจุดที่อยู่ตัวเลยนะครับ ในนัดก่อนที่ชนะโครเอเชีย สาม ประตูต่อศูนย์ สปีดเกมเร็วขึ้นครับ จ่ายบอลแม่นขึ้น ความเฉียบคมมีมากขึ้น เกมรุกน่ากลัวขึ้น คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ จากอาร์เจนตินาที่เล่นในรอบแบ่งกลุ่ม อันนี้คือสิ่งที่ฝรั่งเศสต้องกังวลอย่างมาก และสิ่งที่ต้องน่ากังวลอันที่สองคือ head to head นะครับ เพราะว่าถ้าจับชนกันแล้วเนี่ย อาร์เจนตินายัง head to head ดีกว่าฝรั่งเศสนะครับ เจอกันทั้งหมด สิบสอง ครั้ง อาร์เจนชนะ หก ฝรั่งเศสชนะ สาม และเสมอกันไป สาม ครั้ง แต่ยังดีหน่อยนะครับ เพราะว่าหนล่าสุดเนี่ยเป็นฝรั่งเศสที่เอาชนะอาร์เจนตินามาได้นะ และข้อที่สามครับ สิ่งที่ฝรั่งเศสต้องน่ากังวลคือผู้เล่นที่มีปัญหาอาการเป็นไข้นะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะผม สาม รายนะฮะ รายงานข่าวก็คือพวกอาร์เดน ราบิออต ดาโย อุปาเมกาโน แล้วก็คิงส์ลีย์ โคมันนะครับ ถ้าขาด สาม ตัวนี้ไป ส่วนตัวผมนะ มองว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ อาจจะมีเล็กน้อยในส่วนของทางด้านอุปาเมกาโนนะ เพราะตัวนี้ก็เล่นดีอยู่ เป็นเซนเตอร์ที่ใช้เป็นตัวหลักได้เลยล่ะ ส่วนตัวแอบกังวล ทีโอ เฮอร์นันเดส กับ ออเรนชูอาเมนนี่ ที่มีปัญหาการบาดเจ็บซะมากกว่านะครับ คือ สอง ตัวนี้ถ้าขาดไปผมว่ามีสะอึกนะ ฝรั่งเศสเนี่ย แล้วยิ่งวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ คือความพร้อมของตัวผู้เล่นค่อนข้างจะสำคัญจริงๆ ดังนั้นถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นครับ ต้องบอกว่าอาร์เจนตินาดูแล้วมีความพร้อมมากกว่าฝรั่งเศสนะฮะแต่ไม่รู้ว่าปล่อยข่าวลือหรือเปล่านะ ไอ้เรื่องนักเตะติดโควิดอะไรพวกเนี้ย เออ หลายสำนักข่าวก็ ตั้งข้อสังเกตกันอยู่เหมือนกัน และนอกเหนือจากผลการแข่งขันในวันนี้ที่น่าสนใจแล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์โลกนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือ Top Scorer ฮะหรือว่ารางวัลรองเท้าทองคำนั่นเอง เอาง่ายๆครับก็คือดาวซัลโวนั่นแหละ ใครจะได้ไปเพราะตอนนี้ ห้า ประตูเท่ากันครับ คือเมสซี่ของอาร์เจนตินาและเอ็มบัปเป้ของทีมชาติฝรั่งเศส นี่ยังไม่รวมถึงยูเรนอาวาเรสและโอลิวิเยชีรูที่ยิงได้เท่ากันที่ สี่ ประตูอีกด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นวันตัดสินแล้วครับว่าใครจะได้รองเท้าทองคำไป ซึ่งถ้าเกิดเอาให้สมบูรณ์แบบจริงๆสำหรับเมสซี่นะฮะอาร์เจนตินาต้องได้แชมป์โลก แล้วเมสซี่เนี่ยต้องได้โกลเด้นบูทด้วยครับ ถึงจะเป็นการปิดฉากอาชีพตัวเองที่สวยสดงดงามจริงๆ โอ้ผมนึกไม่ออกเลยนะ ถ้าเกิดสมมติจบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยโรนัลโดอ่ะหมายถึงคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะมองแบบไหนมองตาปริบๆขนาดไหนนะเนี่ยเออและอัตราต่อรองวันนี้ครับเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันนะครับอาร์เจนตินานี่อาจจะมีอัตราการจ่ายที่ต่ำกว่าเล็กน้อยนะคือส่วนใหญ่คนก็ยังมองว่าอาร์เจนตินามีความพร้อมมากกว่าฝรั่งเศสนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมณตอนนี้เนี่ยถ้ามองโดยภาพรวมส่วนตัวผมชอบฝรั่งเศสมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยฝรั่งเศสความพร้อมของทีมมันไม่มีเอาซะเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลเหลือเกินครับและสิ่งที่สองที่น่ากังวลคืออาร์เจนตินายิ่งเล่นยิ่งเก่งครับนัดก่อนที่ชนะโครเอเชียนี่โอ้โหเล่นได้ผิดคาดแบบที่ผมคิดไว้แบบอย่างแรงเลยฮะคือถ้ามันเล่นได้แบบนี้ตั้งแต่นัดแรกนี่ซาอุไม่มีทางเอาชนะได้อยู่แล้วอ่ะเราเพิ่งมาเก่งตอนนี้ครับมันเหมือนเก่งถูกที่ถูกเวลามากๆเมสซี่ก็เล่นดีมากๆด้วยนะครับคือเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยน่าจะวัดกันที่จังหวะทีเด็ดทีขาดใครดูดีกว่าครับซึ่งมันพอๆกันเลยนะเรื่องจังหวะจบสกอร์ความคมนะพอๆกันเลยถ้าแลกบัตรจริงๆผมว่าสูสีอ่ะไม่ต่างอ่ะวันนี้อยู่ที่ใครชอบอะไรจริงๆครับแต่ถ้าถามผมนะตอนนี้นะผมยังเลือกทีมที่มีสภาพความพร้อมที่ดีกว่าอย่างอาร์เจนตินานะครับดูแล้วเนี่ยมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเหลื่อมๆมากกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตรอดู line up ก่อนเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีแต่ถ้า line up มันออกมาแบบที่ผมคาดการไปเมื่อต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมก็ขอชี้ไปที่อาร์เจนตินาไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยเก้าสิบนาทีเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะแพ้นะฮะซึ่งคู่นี้โอกาสที่จะยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาหรือโดนจุดโทษผมมองว่ามีสูงมากๆอีกด้วยนะครับดูแล้วน่าจะกินกันยากจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอชี้ไปที่อาร์เจนตินาว่าไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีก่อนละกันนะครับถ้าจะลงทุนก็แนะนำให้ลงทุนทางฝั่งของอาร์เจนตินานะครับแล้วหลังจากนี้ไปจะได้รู้แล้วนะฮะว่าใครจะสร้างประวัติศาสตร์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับฝรั่งเศสจะคว้าแชมป์ได้สองสมัยติดหรือว่าจะเป็นอาร์เจนตินาที่คว้าแชมป์โลกให้กับเมสซี่เพื่อเป็นการปิดฉากชีวิตนักฟุตบอลแบบสวยสดงดงามเดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่องนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับชอบทีมไหนในวันนี้คอมเมนต์พูดคุยพร้อมเหตุผลกันมาหน่อยฮะอยากจะรู้ว่าแต่ละคนวิจารณ์วิเคราะห์กันยังไงบ้างและสุดท้ายนี้อย่าลืมแอดไปที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด ด้วยนะครับอยากได้ทีเด็ดอะไรรายวันครับบอลเล็กบอลใหญ่ผมมีแจกแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับยังไง ให้ผมเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแนะนำเพื่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ หลังจากจบฟุตบอลโลก หนึ่ง สัปดาห์ บอลลีกกลับมาเตะกันเรียบร้อยครับ คราวนี้ยิงกันยาวๆถึงปีหน้าไปเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เสร็จคลิปนี้เจอกันใหม่อีกที ฟุตบอลลีกเปิดฤดูกาลครับ สวัสดีครับ